สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูกระบะสัญชาติอเมริกันสไตล์ดุดันกันบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง XLT Hi-Rider นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า มาในรูปแบบเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นกระบะตัวสูง สี่ ประตูนะครับ ก็ใครที่กำลังตามหาอยู่คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวหน้าร้านอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าจองจัดจบภายในเดือนนี้นะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น และส่วนลดของเจ้าคันนี้ได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมจะเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่กำลังหา Ford อยู่คันนี้ได้เป็นปี สิบเก้า ส่วนลด หนึ่งแสน ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำกันอีกรอบเพราะราคามันดีจริงๆ ได้อะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับผมก็นี่สไตล์ Ford Ranger ปี สิบเก้า นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะดูสวยมาก เจ้าของเก่าแต่งชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ นี่ได้เป็นนี่กระจังหน้าแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับ โชว์แบรนด์ได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับกับตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเป็นลูกแก้วนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วย และคันนี้นะครับนี่ในส่วนของตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย เพราะว่าแต่งในส่วนของสไตล์เนี่ยเหมือนออฟโรดจะมีในส่วนของเนี่ยครับโป่งล้อที่ยื่นออกมาตรงนี้ค่อนข้างสวยครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นแม็กแต่งด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นแม็กแต่งลวดลายของเขาจะคล้ายๆกับพวกเอ่อแม็กเป็นแบบ beadlock นะครับผมก็ตัวแบบให้มันดูมีความออฟโรดมากขึ้นตัวนี้คือถ้าใครสายลุยพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับแบบพวกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นเขาลงเขาบอกเลยว่ามันมากนะครับผมเป็นรถที่ค่อนข้างดูดีเลย แล้วก็ตัวนี้ สองจุดสอง นะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง ก็จะโชว์แบตตรงนี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ตัวนี้ดูได้เลยว่ามิติตัวรถค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนสูงของผมแล้ว ก็คือผมเนี่ยสูงอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เวลาขึ้นลงรถขึ้นยังไงนะครับผมสำหรับใครที่ช่วงตัวที่ค่อนข้างเล็กเนี่ยทำไงดีเวลาขึ้นรถนี่เขามีที่เหยียบนะเวลาขึ้นไปขึ้นง่ายๆครับผมก็เหยียบนี่ก่อนครับเท้าซ้ายขึ้นมานี้ฟึบนี่อย่างนี้นะครับผม ขึ้นง่ายมากนะครับกับ Ford Ranger ครับนี่ดูได้เลยว่าในส่วนของการนั่งขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่านั่งสบายมากๆครับกับ Ford ดูได้เลยว่าค่อนข้างที่จะใหญ่โตโออ่ามากๆนะครับแล้วก็เวลาลงลงง่ายๆนะครับผมผมสูงก็ลงได้ลงขั้นบันไดไปค่อนข้างที่จะสบายเลย แต่ในส่วนของออปชั่นภายในเป็นไงเดี๋ยวเราเข้าไปตามดูกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ให้ดูในส่วนของรอบคันก่อน ข้างหลังเป็นไงบ้างอ่ะให้ดูกันหน่อยนะครับในส่วนของการนั่งโดยสารด้านหลังสี่ประตูนี่ให้ดูเลยนะครับว่าพื้นที่ด้านหลังกระบะสี่ประตูเขามีเยอะอยู่แล้วเวลานั้นพาครอบครัวไปได้นะครับผมที่บ้านใครเนี่ยมีผู้ใหญ่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนสูงอายุก็นี่นั่งได้อยู่นะครับผมแต่ว่าตัวนี้พอดีผมปรับเบาะไว้ก็จะค่อนข้างชิดนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่ได้ปรับเบาะเป็นไงเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ นั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายเลย แล้วก็นี่มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับอยู่นี่ นี่นะครับ ก็เป็นที่พักแขนที่ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้สองช่อง วางในลักษณะที่เออมาพอดีกับตัวเนี่ยศอกพอดีเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยเป็นหนังด้วยคันนี้ได้เบาะหนังทั้งคันนะครับมาสีดำเลยก็ค่อนข้างที่จะสวยดีแล้วก็สภาพดีด้วยนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลย แล้วก็ในส่วนของสภาพด้านหลังนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันหน่อยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อก็ตัวนี้นะครับนี่ Hi-Rider นะครับผมเป็นตัวยกสูงก็จะมีนี่ครับติ๊กเกอร์แสดงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะดูได้จากเนี่ยด้วยความที่ว่าโป่งล้อเขาจะมีความใหญ่ตัวรถก็จะมีความสูงนี่ครับตัวสูงของ Ford ค่อนข้างที่จะดูบึกบึนมากๆนะครับแล้วก็นี่ในส่วนของโฉมด้านท้ายค่อนข้างสวยเลยแบตที่แสดงโลโก้นะครับว่าเป็นตัว XLT ก็อยู่ตรงนี้ครับนี่เป็น Ford Ranger นะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยผมถือว่ามันค่อนข้างสวยเลยมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมาให้ด้วย สี่ จุดนะครับนี่ ก็เป็นรถกระบะที่ออปชันก็ยังมีมาให้ค่อนข้างที่จะครบอยู่ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ให้ดูกันเลยว่า พื้นที่เก็บสัมภาระเป็นไงบ้างกับรถกระบะสี่ประตู ก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ใช้สอยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ แต่ว่าในส่วนของการขนของไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือย้ายบ้านอะไรต่างๆผมถือว่าทำได้ดีกว่าพวกรถตระกูล เอส ยู วี หรือว่าทรง พี พี วี ซึ่งมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าหลังคาเขาไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจกระบะนะครับอ่ะ แล้วก็มาเดี๋ยวดูสภาพฝั่งนี้กันหน่อยเป็นไงบ้างนี่ให้ดูกันเลย ร่องรอยลักยิ้ม ร่องรอยขีดข่วนคือไม่มีเลยกับกระบะสีดำแล้วดูได้เลยนะครับ ว่าสภาพคันนี้สีมาค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ดูได้เลยสภาพค่อนข้างโอเคเลย นี่แล้วก็ภายในด้านหน้านะครับอ่ะลืมให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยฝั่งนี้อ่ะ นี่นะครับการดีไซน์ภายในของเขาก็จะมีความเป็นสไตล์ของยุโรปหน่อยนะครับผมมีกลิ่นอายแบบรถอเมริกันนิดๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมนี่ ในส่วนของเบาะนี่อย่างที่บอกไปนะครับว่าสภาพสวยจริงนะครับดูได้ตามกล้องเลย ในส่วนของออปชันภายในเลขไมล์นะครับมีเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับเข้ามาอยู่ในส่วนภายในกันแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ดูกันหน่อยนะครับก็คันนี้นะครับได้กุญแจรีโมทมาหนึ่งดอกนะครับผมเป็นแบบไขนะครับก็นี่สามารถปลดล็อกล็อกรถได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่า เลขไมล์นะครับก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับกับรถปี สองพันสิบเก้า มาอย่างนี้ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับหรือเจ้าของเก่าก็ขับปกตินะครับจากเต็นท์เราเนี่ยคือไม่มีกอไมล์กลับไมล์นะครับผมมาอย่างนี้คือมาเนี่ยแบบปกติเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ในส่วนของนี่ออปชั่นมีอะไรบ้างนะกับ Ford ถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยแค่ดูพวงมาลัยมาก็ดูได้เลยว่าปุ่มพวก multifunction cruise control ก็มีมาให้ตรงนี้ครบๆนะครับผมควบคุมหน้าจออะไรต่างๆแยกโซนกันได้อย่างโอเคเลย ตรงนี้ควบคุมเรื่องเครื่องเสียงนะครับก็สามารถต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้เพิ่มเสียงนะครับเปิด speak ปิด mute ก็ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ในส่วนของตัวนี้ครับนี่ในส่วนของก้านเนี่ยครับก้านไฟเลี้ยวตัวนี้จะไม่ได้แบบเปิดปิดไฟหน้าได้นะครับตัวนี้ก็เป็นแค่ก้านไฟเลี้ยวเฉยๆนะครับผมกับแท็กไฟได้แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนตัวเนี่ยครับเป็น dial หมุนเดี๋ยวผมจะขึ้น insert มาให้นะครับผมว่าเวลาปรับเปิดไฟหน้าเนี่ยเป็นตรงไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับผมมีหน่วงเวลาให้นะครับอยากได้เร็วได้ช้าก็ปรับกันได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเป็นอะไรบ้างก็นี่เลย เป็นแบบจอ display นะครับแสดงผลในส่วนของตัวว่าเราเล่นเพลง track อะไรนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้สามารถโทรได้เลยนะครับเนี่ยก็คือมี layout นะครับเป็นแบบเบอร์โทร number มาให้นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อส่วนของ ซี ดี พวกเอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับผมปลั๊ก power outlet อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่นะครับ นี่ครับ power outlet ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ แอร์ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นี่ แอร์ เป็นแบบปรับ manual ครับ ปกติทั่วไปก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มีช่องใส่ ซี ดี มาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมาแอบอยู่ตรง แอร์ layout อาจจะวางแปลกนิดนึง เพราะว่ารถเขาเป็นสัญชาติอเมริกันนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมก็คืออัตโนมัตินั่นเอง มีในส่วนของโหมด shift เกียร์มาให้นะครับผมก็คือเวลาเราตบลงมาที่ D เราตบไปขวาปุ๊บนะครับผมนี่ก็สามารถ shift เกียร์ได้นะครับผมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับผมไปถึงเกียร์หกเลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับขึ้นเขาทางชันนะครับออฟโรดก็คือตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับอ่ะในส่วนของตัวนี้มีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองช่องนะครับนี่เบรกมือเป็นแบบดึงนะครับผมเป็น การดึงปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่พักแขนนะครับผมตัวนี้จะได้เป็นวัสดุเป็นเหมือนพลาสติกนะครับผมจะไม่ใช่หนังแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องเก็บของให้ด้วย ถือว่าลึกในระดับหนึ่งเลยนะครับใครที่ต้องการช่องเก็บของลึกๆก็ตัวนี้ได้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ในส่วนออปชันอะไรอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าตรงไหนมันขาดตกบกพร่องไปก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับพอดีว่าคลิปอาจจะอ่านไปได้ยาวมาก แต่ก็คือดูได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมาสภาพค่อนข้างสวยดีไซน์ภายในคือดูได้เลยว่าการวาง layout เขามาค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากนะครับใครที่แบบเบื่อกระบะเดิมๆอยากจะมาได้ Ford ก็ลองดูได้เลยว่าออปชันเขาหน้าตาเขาค่อนข้างดีเลย แล้วแล้วก็ในส่วนห้องเครื่องนะครับเครื่อง สองพันสอง เขาสภาพเป็นไงหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับมาเดี๋ยวจะให้ดูจุดเด่นหนึ่งของ Ford Ranger นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาเปิดนะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมหาการเปิดก่อนนี่เปิดด้วยมือเดียวนะครับมือเดียวจริงๆฝาโปรงกระบะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าค่อนข้างหนักแต่นี่คือเปิดได้ด้วยมือเดียวเพราะอะไรนี่เขามีโช้คมาให้นะครับผมเวลาเปิดก็เปิดง่ายๆเลยค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับเวลาเปิดก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็นี่เลยนะครับสภาพเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับผมนี่ดูได้เลยว่ากองเขาใหญ่มากสภาพค่อนข้างสวยเลย ลองดูได้เลยว่าสภาพในส่วนของตรงนี้ก็มีแค่เรื่องฝุ่นเท่านั้นนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน สภาพมาค่อนข้างสวยนะครับกับตรงนี้แล้วก็ดูได้เลยว่าฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่กันดีๆเดิมๆนะครับผมพวกร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ยคืออยู่กันเดิมๆครับเป็นองค์เป็นอาร์นะครับไม่ไม่ได้มีเคาะมา สภาพถือว่าปกติเลยนะครับผมออกรถกับเราเนี่ยคือไว้ใจได้นะครับก่อนออกรถไปเนี่ยเดี๋ยวมีในส่วนของการ service พวกน้ำมันคือน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็จะเป็นเจ้า Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที Hi-Rider นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า มาในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าจองจัดจบภายในเดือนนี้นะครับ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และได้ส่วนลดสูงสุดไปเลย หนึ่งแสน บาท จะเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ย โปรดีๆ อย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ หรือจะเป็น ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ผมสามารถแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินเราได้เลยครับ มาจากปืนสตาร์คาร์ได้รับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับรีบๆหน่อยก็ดีนะครับผมอ่ะก็ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยอะไรยังไงอยากติชมตรงไหนนะครับอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้ชอบเจ้าคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดโปรดีๆอย่างนี้อีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Ford Ranger ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ